มาแล้วครับกิจกรรม top up แฟชั่นรับลมทะเลนะครับเพียงแค่เติมไม่ครบ199เพชรก็จะได้รับชุดผู้หญิงทูเปอร์ไปเลยนะฮะเหนือคาดพอสมควรนะเพราะว่าคิดว่ามาในรูปแบบเสียเพชรนะครับแต่มาฟรีๆเลยเพียงแค่เติมไม่ครบ199เพชรนะครับผมท่านผู้ชมกิจกรรมนี้ก็สิ้นสุดในวันที่24ตุลาคมนี้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมก็เป็นชุด Dragon Master นะครับมาสักทีมาในรูปแบบร้านค้าใหม่นะฮะลองก่อนจ่ายทีหลัง9ทีการันตีไอเทมคือเราจะเล่นฟรีในครั้งแรกนะครับแล้วก็เสียเพชรเมื่อเลือกรับไอเทมนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะท่านผู้ชมนี่ครับครั้งแรกเราจะหมุนฟรีนะฮะมีทั้งหมด9ไอเทมนะครับหมุนได้อะไรนะฮะครั้งแรกนี่ครับถ้าเราไม่ต้องการเราก็ไม่รับรางวัลเราก็เสีย9เพชรแล้วก็หมุนต่อนะครับท่านผู้ชมนะแต่ถ้าเราจะรับรางวัลก็เสีย19เพชรนะครับ
Okay.
ชิ้นต่อไปฮะ นี่ครับมันก็จะขึ้นราคาไปเรื่อยๆนะครับผมนะจนกว่าจะได้ชุด Dragon Master นะก็เป็นชุดดีเท่นะครับกิจกรรมนี้นะฮะก็สิ้นสุดในวันที่27ตุลาคมนี้นะครับผมถ้าชอบก็มาเล่นกันนะชุดเท่มากนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับผม4-1แรงแดง
Okay.
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับไก่สายเติมนะฮะวันนี้จะมาจัดให้ตามคำขอนะครับมีเพื่อน FC เนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาบอกว่าให้ผมไป4-1แรงแดงหน่อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปแบบสายฟรีด้วยนะไม่ใช้ skin ปืนนะครับแต่ว่าวันนี้ผมขอใช้ก่อนละกันนะฮะทดสอบดูก่อนว่าไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่ามี skin ปืนเนี่ยผมก็ไม่รู้จะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขามี4คนผมคนเดียวจะเอาอะไรไปสู้เขาใช่ไหมครับแล้ว rank แดงเนี่ยเขาตึงๆกันทั้งนั้นแหละทุกคนกว่าจะขึ้นได้เขาต้องเล่นเป็นเล่นเก่งกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอใช้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถึง
Okay.
5,000 ไลค์แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเล่นแบบไม่มี skin ปืนแล้วก็ใส่ชุดแบบไก่ๆเลยนะชุดเริ่มต้นเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะตอนนี้จะครบ
Okay.
500,000 คนแล้วนะครับอยากครบ 500,000 เร็วๆท่านผู้ชมช่วยกดติดตามด้วยนะฮะไปท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมาใน
Okay.
rank heroic นะครับแต้มประมาณ 3,342 ตรงนี้เนี่ยไม่ดึงไก่แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเจอตึงเจอเทพแน่นอนฮะแต่ละคนเล่นเก่งยิงคมทั้งนั้นนะครับไปจับคู่แมตช์อัตโนมัติออกแล้วก็รออะไรล่ะไปกันเลยสิวะ มาทุกคนวันนี้ก็จะมาจัดให้ตามคำขอนะครับมีเพื่อน FC เนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาบอกว่าให้ผมไป4-1แรงแดงหน่อยแล้วก็เล่นแบบสายฟรีไม่มี skin ปืนนะครับผมขอใช้ skin ปืนก่อนนะฮะวันนี้เพราะว่าผมมี
Okay.
skin ปืนผมยังสู้เขาไม่ได้เลยทุกคน rank แดงนี่เขาตึงเขาเก่งเขายิงคมกันทั้งนั้นนะครับผมนะแล้วผมคนเดียวด้วยเขามี4คนวันนี้ขอลองใช้ก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะฮะก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถึงสัก
Okay.
4,000-5,000 ไลค์เดี๋ยวผมมาจัดให้นะครับผมเล่นแบบไม่มี skin ปืน rank แดง4-1นะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะฮะจะครบ 500,000 แล้วนะครับมา โอ้บาซิเลียโคตรเดือดท่านผู้ชมแต่ว่าเราจองกล่องนี้ไว้แล้วเราถึงก่อน หัวลั่นเรียบร้อยโอ้โหมีอีกเยอะเยอะเยอะท่านผู้ชม แป๊บนะ ไงไปรุ่น โอ้โหดูดิ ขนาดนั้นโผล่มาแป๊บเดียวหมวกผมหาย หมวกผมดำดิ่งเลยนะ โอ้แต่ละคนยิงคมทั้งนั้นนะครับผมบอกเลยว่าในเกมนี้เนี่ยต่ำๆคือ Diamond 3 Diamond 4นะครับผมนะนอกนั้นก็แดงหมดนะฮะ มาขอทิ้ง AW แล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยเป็นเล่นพอเล่นได้นะครับแต่เล่นไม่เก่ง อ้าวเพื่อนไม่ชุบนะครับเรียบร้อยแตกไป
Okay.
ผมเล่นในมือถือนะมันก็เลยแบบไม่เหมือนในคอมเนาะท่านผู้ชมเนาะในคอมเขาสับเร็วไงในมือถือมันแบบค่อนข้างจะช้านะครับแต่บางคนเขาก็สับเร็วแต่ผมไม่ค่อยถนัดไง ไปเดี๋ยวเราก็ไปดูตาล่าเรานะครับ มีอะไรให้เราบ้าง สวยเกาะ3หมวก3โอ้โห AW อีกแล้ว เวลาทำคอนเทนต์สไนนี้ทำไมมันไม่มาแบบนี้วะ38 คนฮะบนแมป เราได้2คิวนะครับตอนนี้สวยได้เหรียญอีกแล้ว ไม่รู้ว่าข้างนอกมีคนหรือเปล่านะท่านผู้ชมโอ้ยมีคนจุบกัน ต้องรีบขัดขวางฮะท่านผู้ชมฮะแบบนี้อย่าให้มันเกิดมันตึง
Nope.
อยู่ไหน ผมเห็นแล้ว วิ่งขึ้นมอไปหนึ่งแต่รอมันโล่งๆก่อนท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบยิงเดี๋ยวมันจะหลบต้นไม้ หลุดหัว อัดตัวไปแล้วกันเรียบร้อยนะครับแตกไป ซ้ำเลยโอเคยังมีบวกกันนะครับที่บ้านด้านล่าง แต่ว่าเราไม่รู้มันมีกี่ตัวไงเลยไม่กล้าบุกนะครับเดี๋ยวขอไปซื้อโดรนก่อนเหรียญเรายังพอมีนะฮะท่านผู้ชมอุ๊ย โอ้ดีแล้วเราไม่ยิงอ่ะ ไม่งั้นเราโดนตุ๋ยแน่นอนผมเห็นแล้วท่านผู้ชม หลายตัววะ อัดตัวไปก่อนแล้วกันอัดตัวก็ตายนะครับเรียบร้อยนะฮะล้ม2ไม่รู้ว่ามีเพื่อนหรือเปล่านะท่านผู้ชม ซ้ำมันก่อนเลยละกัน แตก มีอะไรให้เราบ้างฮัลโหล ระเบิดครับผม เหรียญเหรียญเหรียญโอเคมี3เหรียญฮะ จะได้เอาไปซื้อโดรน โอ้โหกระเป๋า3 2ควงไม่ต้องซื้อสวยครับ เก็บระเบิดไว้แล้วก็ตั้งไว้ที่ศพนะท่านผู้ชมนะ 90% เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนมันชุบมามันต้องมาที่ศพมันอยู่แล้วเพราะว่ามันฟาร์มของที่มันถูกใจไว้แล้วไงถูกไหมมันต้องกลับมานะครับตั้งระเบิดไว้เลย พวกนี้มันต้องโดนแบบนี้ มาฮะเดี๋ยวเราเตรียมตัวปล่อยโดรนนะครับท่านผู้ชม ปล่อยไกลแบบนี้แหละศัตรูจะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่จุดไหน โอเค มีตัวเปล่า มีครับท่านผู้ชม ตัวเดียวเปล่าวะมันมองไม่ชัดอะ
Nope.
เราซุนเลยแล้วกันท่านผู้ชม สายบุกสายดันอยู่แล้ว เรามีโดรน2อันฮะปล่อยอีกสักอันนึง จะได้รู้ตำแหน่งมันท่านผู้ชม นั่นไงมีระเบิดด้วย ผมไม่ได้ใส่หูฟังไงเลยไม่รู้ว่าเสียงมันอยู่ตรงไหนนะครับผม
Okay.
มาใช้จิตสัมผัสเอาแล้วกันนะครับในเกมนี้ เดี๋ยวระเบิดเราไปกิน เอาไป ไม่โดนสักลูก ลูกสุดท้ายฮะ ไม่โดนอีกแล้วอะไรวะ <laughs> มันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะหรือมันอยู่ไหนวะเอ้ย มันปลานี้ว่ามันปลานี้ว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนแหละท่านผู้ชม ตรงนี้มีโซฟาวะน่าจะมีนะ มันเข้าไปได้ปะไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเข้าได้นะครับ นั่นไงชัดเจน นั่นนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงได้ไงอ่ะ ผมอยู่ในโคโน่นะฮัลโหล เฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อุ้ยเสียงมันโดดออกท่านผู้ชม มันโดดออกจากโซฟามันจะมาดันผมแน่เลย อุ้ยเสียงมันโดดลงอ่ะอยู่ทางไหนอ่ะ หูฟังไม่ดีแต่การอ่านเกมดีนะครับฮัลโหล <laughs> เรียบร้อยนะครับ อ่านเกมไว้หมดแล้วว่ามันต้องมาทางนี้แน่นอน โอเค โอ้คนโคตรตึง39คนอุ้ยผมได้ยินเสียง นี่ไงท่านผู้ชมผมเห็นแล้ว ตั้งหลักก่อน มาดิ แม่สาวน้อยวิ่งมาแบบนี้เว้ยทำไมตั้งไอ้วอลไม่ติดวะ เป็นอะไรวะเดี๋ยวนี้มันกดไม่ค่อยจะโดนปุ่มตั้งมันเป็นอะไรวะทั้งๆที่ผมก็ชินนะท่านผู้ชม วางระเบิดไว้ที่ศพมันนี่แหละ แล้วก็ในบ้านนี้อีกอันนึงนะครับผม
Okay.
ไป ตอนนี้ได้มา7คิวนะครับท่านผู้ชมบนแมปยัง37คนอยู่เลย เห็ดแป๊บ โคตรตึงฮะเกมนี้โคตรตึง โอ้ด้านหน้าวัยรุ่น <laughs> โอ้โห โอ้โห วัยรุ่นอะไรนะวัยรุ่นรถม่วงปะเนี่ย <laughs> ไปแล้วฮะบาสขอวิ่งก่อนแล้วกัน บาสไม่ไหวครับทุกคน แบบนี้สู้ยากแน่นอนนะครับถ้าเกิดมันยิงซ้ายขวาหน้าหลังนี่เรียบร้อย ต้องสู้อย่างมีสเต็ปนะครับทุกคนนะ
Okay.
เราต้องแบบรอให้มันแยกกันแล้วค่อยยิงทีละตัวดีกว่า แบบนี้เรามีโอกาสที่จะสู้ได้นะครับผม มันไปไหนกันแล้วไม่รู้ผมว่ามันน่าจะแคมป์อยู่แถวๆนี้แหละ มันจริงจังแรงกันนะพวกเนี้ย ผมดูแล้วมันน่าจะตึงนะครับผม ต้องค่อยๆย่องค่อยๆย่อง อ้าวโดนระเบิด น่าจะตรงนั้นนะครับที่เราวางไว้นั่นแหละ ยังไงวัยรุ่น วัยรุ่นวัดม่วงแตกไปเรียบร้อยนะครับผม มีอีกตัวฮะผมสโคบไปจับไปโดนอยู่ แต่ว่าผมกลัวมันสวนไงท่านผู้ชม ไปดักวงดีกว่าฮะจังหวะนี้
Okay.
ขอเข้าวงก่อนละกัน เฮ้ยด้านหน้าวิ่ง ไม่รู้กี่ตัวนะครับ อุ้ยข้างหน้าก็มี คนละตัวด้วยท่านผู้ชม ขอเปิดหัวก่อนแล้วกัน โอ้ยหลังมา อ๋อ วัยรุ่นที่ตุย อ้าวเรียบร้อยโอ้โหชนะเพราะ skin ปืนนะเมื่อกี้เนี่ย คือผม reload เร็วกว่าแล้วก็ยิงเร็วกว่านะครับเขาใช้ซองฟ้านะ เฮ้ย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 มีเสียงอีกท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตรงไหนวะ ไปแล้วจ้าแยกเสียงเท้าไม่ได้ผมไม่ได้ใส่หูฟัง ปัญหาขึ้นบ้านก่อน อุ้ยนี่ไงมันอยู่ใกล้ๆเราเลย ขอตั้งไอ้วอลก่อนนะครับเดี๋ยวมันปาระเบิดมานะท่านผู้ชม
Okay.
เกาะ3ด้วยไม่ใช่เกาะ4วงก็บีบมาแล้วท่านผู้ชม รอวงกินไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มศพมันนะครับเราต้องการ ice wall ที่สุดแล้วก็ยานะฮะตอนนี้เรามีน้อยมาก ice wall ice wall เหลือไหมฮัลโหล โอเค โอเคฮะเก็บยามา โอ้โหตัวนี้ไม่มี ice wall ไปฮะเข้าวงก่อนนะท่านผู้ชมวงเจ็บแล้วโอ้ย โอ้โหมันดักนั่นหน้าว่ะ มาดิ เลือดน้อยแต่สู้อ่ะมาดิ รู้จักเปล่าบาส61อ่ะมันปาระเบิดมานะท่านผู้ชมโอ้โหโดนด้วย เฮ้ย มันเป็นอะไรมันกดไม่ค่อยจะโดนวะไอ้ปุ่มตั้งเนี่ย มาดิ ระเบิดมาอีกแล้วไม่อยู่แล้วจ้า อ้าวระเบิดเด้งไปหาตัวเอง ขอซ่อมเกาะก่อนทุกคนเพื่อจะต้านทานระเบิดได้นิดนึงนะครับ มันปาเราไม่โดนเดี๋ยวเราปาคืน เรากตัญญูอยู่แล้วเรียบร้อยนะฮะให้อะไรมาเราก็ให้อันนั้นกลับนะครับผม โอเคโอ้โห11 kill แล้ว เว้ยนี่แรงแดงนะเว้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง มาฮะ ไอ้วอล6ลูกนะครับถือว่าพร้อมท่านผู้ชมเราต้องหาจุดแคมป์แล้วตอนนี้ ไม่น่าจะมีคนนะครับบ้านหลังนี้ รอลุ้นวงท่านผู้ชมว่าจะอยู่กับเราหรือเปล่าถ้าอยู่กับเรานี่เปอร์เซ็นต์ชนะสูงนะครับ มาเอาค่ากันรัวๆ โอ้โห วงหนีแต่น่าจะหนีไม่ไกลนะ มา เราต้องไปว่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เหลือ6คนแล้วนะครับชิวๆไป ที่1น่าจะมาว่ะดูแล้วเนี่ย มาฮะเดี๋ยวเรายึดหินก่อนเลยนะครับหินหลัก ไม่มีตัวด้วยสวยแต่ต้องเช็คนะท่านผู้ชม
Okay.
เช็คด้วยว่าหน้าหลังมีหรือเปล่า เฮ้ยเห็นตัวมาท่านผู้ชม โอ้ย เอ้ยเป็นอะไรวะ ไอ้วออะทุกคน ผมว่าผมกดโดนนะ มันโดนนะโอ้ยโอ้ยนั่นเรียบร้อยเลย โอ้โห ทำไมวะทำไมมันเป็นแบบนี้วะ
เอ้ย เป็นอะไรวะ
มันเป็นหลายครั้งนะทุกคนผมว่าผมกดโดนนะ ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับคลิปวันนี้โอ้โหไม่ไหวว่ะคือมันกดไอวอลไม่โดนน่ะ โอเคไม่เป็นไรถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะจะครบ 500,000 subscribe แล้วนะครับผมช่วยกันหน่อยทุกคนนิดเดียวผมอยาก 500,000 แล้วโอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวต้องพิมพ์ไลน์เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย